คลิปแกะกล่องวันนี้แม็กจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสอง product ใหม่จาก oppo ประเทศไทย ซึ่งวันนี้เรามากันแบบแพ็คคู่ชูชื่นนะ เราอยู่กับ oppo Pad Air แล้วก็ oppo Enco Air สอง Pro นั่นเอง แท็บเล็ตรุ่นแรกของ oppo ประเทศไทย แล้วก็หูฟังตัวล่าสุดจาก oppo ประเทศไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนทั้งสองรุ่นนี้เปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อย oppo Pad Air มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน oppo Enco Air สอง Pro มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องพรีวิวให้ชมคร่าวๆกันก่อน เรามาเรียกน้ำจิ้มกันก่อนก่อนที่เราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตพาทุกคนมาดูรุ่นแรก oppo Pad Air กันก่อนก็แล้วกัน ซึ่งแน่นอนรุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตรุ่นแรกของ oppo ประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้ว oppo เคยเปิดแท็บเล็ตออกมาหลายรุ่นนั่นแหละ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่นำเข้ามาขายในบ้านเราอย่างเป็นทางการ ถ้าถามว่า oppo Pad Air ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง เท่าที่ Mac ได้ลองใช้ประมาณ หนึ่ง วัน Mac คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เอามาดูหนังฟังเพลง หรือว่าใช้งานแนวแบบ Entertain นะครับ ยังไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายเกมแบบจริงๆ จังๆ สักเท่าไหร่ ใครที่เป็นสายเกม ถ้าเน้นเล่นแบบจริงๆ จังๆ ตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อึดมาก แล้วก็ที่สำคัญครับ รองรับการใช้งานปากกา เพื่อนๆสามารถที่จะวาด สามารถที่จะเขียนหรือว่าโน้ตงานต่างๆ ผ่านตัวปากกาได้ด้วยนะครับ แต่ปากกาเพื่อนๆจะต้องซื้อแยกนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เคสก็จะต้องซื้อแยกนะครับ มีราคาวางจำหน่ายอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ เบ็ดเสร็จรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อหมดนะครับ ซื้อหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ก็จะมีราคาอยู่ราวๆประมาณ หมื่นสองพัน ประมาณนี้ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูกันว่าราคา หมื่นสองพัน กับสเปคที่เพื่อนๆจะได้เนี่ย เพื่อนๆรับได้หรือเปล่า Mac มีหน้าที่แค่รีวิว ที่เหลือเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเอาสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ oppo Pad Air ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล่องสีขาวๆแบบนี้นะฮะ สวยเลยนะครับ กล่องก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ตรงนี้มีตัวแท็บเล็ตนะครับ มีคำว่า Pad นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีคำว่า oppo นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีบอกว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ กรัม แล้วก็มาพร้อมกับความหนาตัวเครื่อง หกจุดเก้าสี่ มิลลิเมตร ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ มีวันผลิตแล้วก็มีชื่อสีของตัวเครื่อง แล้วก็มีแรมและรอมบอกนะครับ แน่นอนรุ่นนี้ตามสเปคเลยนะครับ มีแรมให้ สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์นั่นเองนะจ๊ะ พอเราเปิดออกมา ด้านในนะครับสิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆจะเห็นครับ เพื่อนๆจะเห็นตัวแท็บเล็ตนั่นเอง ตัวแท็บเล็ตเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหน้าตาที่หล่อเท่เหล่ท่อมากๆนะครับ มาพร้อมกับสีเครื่องที่เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัวแท็บเล็ตนะครับด้านหน้าเครื่องที่แม็กได้มาตัวนี้นะครับยังไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยมาให้ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่เพื่อนไปซื้อเนี่ยจะติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมาให้หรือเปล่านะครับ ยังไงถ้าใครที่ไปซื้อก็รบกวนคอมเมนต์บอกแม็กด้านล่างสักนิดหนึ่ง อุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาให้นะครับด้านในชบแกะออกมานะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ตรงนี้ รุ่นนี้เราสามารถที่จะเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะใส่ซิมใช้งานได้นะครับ มีสมุดคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จที่เป็นแบบ ยู เอส บี-C มาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ที่เป็นชาร์จไวแบบ สิบแปด วัตต์มาให้หนึ่งอันนะครับ เป็นแบบปลั๊กเหลี่ยมๆประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าอะแดปเตอร์ที่แถมมาน่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบอะแดปเตอร์ที่มาพร้อมกับปลั๊กที่เป็นหัวกลมนะครับ หลักๆอุปกรณ์ด้านในของตัว oppo Pad Air จะมีมาให้ประมาณนี้ ต่อมาเรามาพูดถึงตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เรามาดูหน้าตาดีไซน์ของเจ้าตัวนี้กันต่อเนาะสำหรับ oppo Pad Air ก็แน่นอนครับ อย่างที่แม็กบอกนะครับ จะเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นแท็บเล็ตที่เหมาะมากๆกับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตไซส์จอสักประมาณ สิบ นิ้วประมาณนี้ รุ่นนี้สิ่งแรกเลยสมบัติแรกที่แม็กชอบมากๆ คือให้วัสดุมาดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Material หรือว่า Quality ที่ให้มาเนี่ยตอบโจทย์เลย แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆ กับในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวแท็บเล็ตที่ให้มารุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับรูปทรงที่เป็นโค้งๆประมาณนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆจับใช้งานหรือว่าเพื่อนๆเอามาดูพวกคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยการดีไซน์การออกแบบที่ให้มาค่อนข้างที่จะเข้ามือและเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแน่นอน ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งของกล้องความละเอียด แปด ล้านมาให้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับมีการบัดเสี้ยนลวดลายทำออกมาดีเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดคล้ายๆกับอ่าอะไรนะหินน่ะพูดไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันจะมีแบบว่า texture เล็กๆเป็นขีดๆนะครับซึ่งค่อนข้างสวยนะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับพื้นผิวที่เป็นแบบด้านๆเรียบๆนะครับตรงนี้มีโลโก้ของ oppo ถามว่าสกปรกง่ายไหมเท่าที่ลองจับก็ค่อนข้างเกิดรอยนิ้วมือง่ายนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องเช็ดกันบ่อยๆสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่เคสนะครับพอร์ตการใช้งานต่างๆให้มาเริ่มต้นกันที่ด้านล่างก่อนก็แล้วกันจะมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C มาให้นะครับรองรับการชาร์จแบบ สิบแปด วัตต์ซึ่งในกล่องแถมมาให้อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ลำโพงเนี่ยมาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมาพร้อมกับลำโพงมาให้ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งของปุ่ม power มาให้ข้างๆตรงนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ นะครับ เป็นตำแหน่งของช่องที่เอาไว้ใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มนะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะใส่ซิมใช้งานเป็นแบบ cellular ได้ แล้วก็ไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้ ไมโครโฟนเท่าที่ดูนะครับ ในรุ่นนี้มีไมโครโฟนมาให้ประมาณ สอง ตัวอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนจะมีไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด สอง ตัว หน้าจอนะครับ รุ่นนี้สเปคจอที่มาก็ให้มาค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่แอบเสียดาย refresh จอน้อยไปนิดนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบจุดสามหก นิ้วนะครับ ได้ความละเอียดถึง สอง เค นะครับ refresh จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวเท่าที่แม็กลองจับสัมผัสแรกไม่คิดว่า <laughs> ขอบจอมันค่อนข้างที่จะหนาไปหน่อยเมื่อเทียบกับแท็บเล็ตหลายๆรุ่นนะครับ ตรงขอบสีดำเนี่ยมันค่อนข้างหนาไปนิดหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณหน้าจอนะครับ มีตำแหน่งของกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านมาให้ สีสันหน้าจอก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ แต่แอบเสียดายความสว่างจอเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะน้อยสักนิดหนึ่ง ได้มีโอกาสเอาไปลองขีดขีดเล่นๆ รุ่นนี้อาจจะยังสู้แสงได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของความสว่างหน้าจอ แต่สีสันต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับสีสันที่ให้มาดีมากๆนะครับ เรื่องของการทัชนู่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะติดนิ้วมากๆ ต่อมาทางด้านของซอฟต์แวร์ต่างๆ ในรุ่นนี้นะครับที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ก็ให้มาค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Oxygen โอ เอส เวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่ง ตัวนี้เราสามารถที่จะขยายแรมได้ด้วยนะครับ จากปกติแรมให้มา สี่ กิก สามารถเพิ่มได้อีก สาม กิกนะครับ เป็น เจ็ด กิกนะครับ แบตนะครับ ตัวนี้ให้มานะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ เซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ให้มารุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้เท่าที่ลองทดสอบนะครับ เซ็นเซอร์หลักๆ อย่าง Gyroscope ก็มีใส่มาให้นะครับ แท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปนำทาง ได้แบบสบายๆ แล้วก็รุ่นนี้ถ้าพูดถึงสเปคนะครับ ชิปเซ็ตที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ใครที่เน้นใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมที่ไม่หนักมาก เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน สามารถที่จะเล่น อาร์ โอ วี ได้แบบสบายๆ เท่าที่ลองทดสอบตัวนี้นะครับ รองรับการเปิดภาพกราฟิกสูง แล้วก็เล่น อาร์ โอ วี แบบ หกสิบ เฟรมได้นะครับ frame rate เฉลี่ยคร่าวๆ จากที่ได้ทดสอบนะครับ ก็จะมี frame rate อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบห้า จนถึง หกสิบ เฟรมประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วง All Skill หรือว่าช่วงเดินปกติ การใช้งานต่างๆ รุ่นนี้นะครับ ที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวจะลองเลื่อนฟีด Facebook ให้ดู ถือว่าค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เราสามารถที่จะเลือกเปิดใช้งานโปรแกรมพร้อมกันได้ทั้งหมด สาม แอปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งการใช้งานแบบนี้ก็ได้ เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมแล้วก็ดูคอนเทนต์ต่างๆ สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถที่จะแบ่งสัดส่วน หน้าจอนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้หน้าจอประมาณไหนนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดหน้าต่างลอยนะครับใช้งานอีกแอปหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ปัดมาจากทางด้านขวาแล้วก็เลือกใช้งานเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับในรุ่นนี้รับการใช้งาน Multi Window ได้พร้อมกันทั้งหมด สาม แอปด้วย ลองไป adapt ดูนะฮะว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นเกมหรือว่าดูคอนเทนต์หรือว่าอยากจะอ่านข่าวเอาไปเทรดฮงเทรดหุ้นอะไรเงี้ยเทรดเหรียญคริปโตอะไรเงี้ยในรุ่นนี้สามารถที่จะเอาไปเทรดได้แบบสบายๆนะครับเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับในรุ่นนี้เท่าที่แม็กลองทดสอบนะสามารถที่จะ ใช้งาน Wi-Fi ที่เป็นแบบ สองจุดสี่ จี แล้วก็ Wi-Fi ห้า จี ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบดู Netflix รุ่นนี้นะครับเท่าที่แม็กได้ลองทดสอบนะ Netflix รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับการแสดงผลแบบ แอล หนึ่ง นะครับซึ่งรองรับการแสดงผลแบบ Full เอช ดี ด้วยนะครับสามารถที่จะเอาไปรับชมคอนเทนต์ได้แบบสบายๆส่วนการรับชม YouTube นะครับตอนนี้เท่าที่ได้ลองนะแอบเสียดายนิดนึงนะครับหน้าจอให้มาความละเอียด สอง เค แต่ว่าจะรับชม YouTube ได้ความละเอียดสูงสุดเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นแต่จะลองเทสให้ดูนะเดี๋ยวบางคนอาจจะว่าพี่แม็กทดสอบผิดคลิปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จะเปิดคลิปที่เป็นปกติ เขาเล่นกันแบบ สี่ เค ให้ดูนะฮะ อ่ะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้สูงสุดได้ก็เพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ แอบเสียดายนะครับ หน้าจอให้ความละเอียดสูงมาถึง สอง เค แต่ว่าดู YouTube ได้ความละเอียดเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูซิว่า YouTube ได้อัปเดตหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง เปิดใหม่ให้ดูนะฮะ แล้วก็มาที่คลิปที่เป็น แปด เค นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ สูงสุดก็ได้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะ ดู YouTube แบบ สอง เค แล้วก็ สี่ เค ไม่ได้นะครับ ซึ่งถ้าดูจากสเปคนะ ผมว่ามันน่าจะเปิด YouTube ได้สัก สอง เค ก็ยังดีนะครับ ซึ่งสเปคให้มามัน มันค่อนข้างสูงเลยนะ ในส่วนของหน้าจอ ส่วนเรื่องของลำโพงขออนุญาตทดสอบให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่ารุ่นนี้เรื่องของเสียงลำโพงเป็นยังไงบ้างนะฮะ เสียงลำโพงเนี่ยบอกเลยว่าคือดีเลยครับ มิติเสียงใช้ได้เลยตัวนี้ บอกเลยว่าใครที่หาแท็บเล็ตที่เสียงลำโพงดีๆเนี่ยรับประกันเลยว่าตัวนี้เสียงลำโพงใช้ได้แน่นอนนะครับ การใช้งานต่างๆ พวก TikTok TikTok Facebook ตัวนี้ถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยลื่นไหลแน่นอนนะครับ เห็นไหม อาการกระตรงกระตุกไม่มีเลยนะครับ หรือว่าปัดติ๊กตรง TikTok อะไรเงี้ย Facebook ตัวเนี้ยก็สบายๆนะ นะฮะเสียดายตัวเนี้ยนะครับ ถ้าได้จอสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะสำหรับตัวแท็บเล็ตนะครับ ไม่ต้องมาเจาะลึกมันมากหรอกเนาะเพราะว่าเราไม่ได้รีวิวเนี่ยจะมารีวิวให้ ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอีกหนึ่ง product นะครับ ก็คือตัว oppo Enco Air สอง Pro กันดีกว่านะครับ แน่นอนตัวนี้เป็นหูฟังไร้สายตัวล่าสุดจาก oppo นะครับ ซึ่งสเปคบอกเลยว่าค่อนข้างสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี ที่มีมาให้ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับการอัปเกรดสเปคมาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้มากถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับบลูทูธที่เป็น ห้าจุดสอง มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยค่า delay เนี่ยน้อยมากๆ แล้วก็รุ่นนี้นะครับตัวไมโครโฟนมาพร้อมกับไมโครโฟนแบบคู่ด้วยนะครับ ที่มีระบบ เอ ไอ น้อยมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่หาหูฟังที่มีการตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราพูดคุยสนทนาเนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องของ driver นะครับที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับก็ให้มาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มาพร้อมกับ driver แบบ dynamic ขนาด สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ตัวหูฟังแกะออกมาปั๊บนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ รูปทรงเป็นวงรีลีสีขาวๆ ออก glossy glossy หน่อยนะครับ พอร์ตการใช้งานต่างๆ ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ Type C นะครับ ตรงนี้มีไฟแจ้งเตือนสถานะมาให้นะ น้ำหนักโดยรวมในรุ่นนี้นะครับ ถ้ารวมหูฟังด้วย จะมีน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังไร้สายที่มีน้ำหนักไม่ได้หนักมากเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ หูฟังที่เขาให้มาจะเป็นหูฟังแบบ earbud นะครับ น้ำหนักให้มาตัวนี้หูฟังนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ สี่จุดสาม กรัม เวลาที่เราใส่ใช้งานเท่าที่ลองลองเดินก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนามากๆ แล้วก็เวลาที่เราเสียบเข้าไปในหูเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการตัดเสียง รบกวนให้เราเลยทันที ข้อดีของหูฟังรุ่นนี้ที่แตกต่างจากรุ่นก่อน เท่าที่แม็กได้ลองฟังแบบคร่าวๆนะ เวลาที่เราเสียบเข้าไปในหูแล้วมันมีการตัดเสียงเนี่ย มีความรู้สึกว่าหูมันไม่ได้อื้อเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆของ oppo ส่วนดีไซน์ตัวนี้ที่ให้มานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ตัวนี้จะมีดีไซน์ที่เป็นสีขาวแล้วก็จะมีก้าน มีก้านหูฟังลงมานะครับ เป็นตำแหน่งของไมโครโฟน ข้อดีของการที่มันมีก้านหูฟังตรงนี้นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แบบว่าพวกหูฟังที่มันมีก้านลงมาแบบนี้ เวลาที่เราคุยหรือว่าใช้งานช่วงที่เราสนทนาเนี่ย มันให้เสียงที่ชัดเจนดี อุปกรณ์ต่างๆด้านในที่ให้มา พอเราเปิดออกมานะครับ ด้านในก็จะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งอันนะครับ เป็นสายชาร์จแบบ Type C แล้วก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ การเชื่อมต่อตอนนี้ถ้าใครที่ใช้มือถือของ oppo อยู่แล้วนะครับ เท่าที่ได้ลองเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อง่ายมากๆ ตอนนี้นะครับ พอเราเปิด เคสขึ้นมา นะฮะเวลาที่เราจะเชื่อมต่อเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไอคอนแสดงให้เราเห็นด้วยนะครับเนี่ยแค่เปิดเคสขึ้นมามันก็จะทำการเชื่อมต่อให้เราทันทีนะครับแล้วก็การใช้งานต่างๆผ่านแอปที่เขาให้มาสำหรับตัวนี้นะครับฟังก์ชันหูฟังที่ให้มานะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนในบลูทูธได้เลยเราก็สามารถที่จะเข้ามาปรับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับใครอยากจะได้เสียงเบสชัดๆใครอยากจะเน้นเสียงร้องก็สามารถที่จะเข้ามาปรับในการตั้งค่าที่อยู่ในบลูทูธได้เลยนะครับสามารถปรับปุ่มควบคุมการใช้งานได้นะครับตัวนี้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะเป็นการทัชนะฮะเป็นการทัชลงไปที่หูฟังแบบเบาๆมีระบบการตรวจจับซึ่งหลักๆการใช้งานตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากและคิดว่าค่อนข้างที่จะ ง่ายมากๆถ้าเราจะพูดถึงตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับตามสเปคเลยนะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับถ้าเพื่อนๆเปิดใช้งาน เอ เอ็น ซี นะครับจะอยู่ได้ ห้า ชั่วโมงแต่ถ้าเพื่อนๆปิด เอ เอ็น ซี จะอยู่ได้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานหรือว่าชาร์จแบตร่วมกับตัวเคสได้ยาวนานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับหรือว่าวันกว่าๆเลยนะครับสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ตอนนี้นะครับตัวหูฟังที่เขาให้มาสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับสามารถที่จะโดนน้ำฝนตรงฝนตกใส่น้ำกระเด็นใส่ตัวนี้สามารถที่จะกันน้ำได้แบบสบายๆนะครับแต่ว่าตัวเคสที่เขาให้มาต้องแจ้งก่อนว่าไม่สามารถที่จะกันน้ำได้นะครับเอาเป็นว่าหลักๆนะครับวันนี้มาพรีวิวแบบหอมปากหอมคอให้ได้ชมกันนะครับยังไงจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันถือว่าเป็นสอง product ล่าสุดของ oppo ที่น่าสนใจมากๆนะครับทั้งตัวแท็บเล็ตแล้วก็ตัวหูฟังนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่หาแท็บเล็ตอยากจะได้แท็บเล็ตของแบรนด์ oppo ไปจัดได้เลยนะครับรับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอนก็อย่างที่แม็กบอกไปนะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเกมแบบจ๋าๆเน้นเอามาใช้งานพวกวิดีโอคอลเอามาทำงานวาดคงวาดเขียนเอามาเล่น Facebook เอามาเล่น TikTok เอามาเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆหรือว่ามาดูคอนเทนต์ต่างๆตัวเนี้ยคุณไปซื้อได้เลยนะครับตอบโจทย์คุณแน่นอนแต่ถ้าคนที่เป็นสายเกมจ๋าๆตัวนี้แนะนำให้ข้ามไปก่อนนะครับส่วนตัวหูฟังกับในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะสเปคที่มาก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มเลยสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับใครที่ใช้มือถือของ oppo อยู่ของมันต้องมีจริงๆนะครับยังไงจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งกันแล้วกันเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับ oppo Pad Air มีราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Oppo Enco Air สอง Pro นะครับมีราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้แล้วนะจ๊ะยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangout ของเราก่อนใครครับในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆ